ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดวงชะตาของท่านในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด เดือนที่นะครับดาวหลายดวงไปกองอยู่ในเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีพิจิก ส่วนดาวอังคารดาวเจ้าเรือนของคุณเองนั้นไปอยู่ในเรือนลาภะกับชะตาของคุณ นะครับแต่ดาวหลักๆเนี่ย สี่ดวงเข้าไปห้าดวงเข้าไปเนี่ยไปอยู่ในเรือนมรณะในชะตาของคุณ เปิดมานะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านั้นมีความรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้อยู่บ้าง จิตตกมนมนเซ็งเซ็งอื่นๆมีความรู้สึกอยากจะเรียกร้องความสนใจจากคนรอบข้าง พอมาถึงวันที่ หกถึงสิบ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ช่วงนั้นแฮปปี้ขึ้นมาอยู่ นะครับแล้วหลังจากนั้นไปนะครับวันที่สิบหกไปจนถึงยี่สิบกว่าๆในเรื่องของงานน่ะดี แต่ในเรื่องของความรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้หงุดหงิดจุกจิกชาวลัคนาราศีพิจิกมีความกังวลใจในเรื่องของการเงินรู้สึกว่าที่ผ่านมาเราใช้จ่ายเยอะไปนิดรู้สึกว่าที่ผ่านมาเรา control ในเรื่องของการเงินได้ไม่ค่อยดีเลย ทำให้รู้สึกไม่ค่อย happy เท่าไหร่รู้สึกหงุดหงิดรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีภาระอยู่ อย่ากันนั้นเลยชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาว นะครับที่ส่งผลกับชะตาของคุณในช่วงนี้เปิดตัวแล้วนะครับกับน้ำหอมดวงดีนะครับความสำเร็จของคนเราเริ่มที่ตัวเราเองผสานกับความเฮงที่มาจากดวงดาวนะครับสีเขียวเหนียวซับนะครับน้ำหอมดวงดีแล้วก็แพคเกจจิ้งจะเป็นสีม่วงบวกกับสีเขียวนะครับเป็นสีของดาวเสาร์และดาวพุธกลิ่นหอมนะครับรูปรสสัมผัสกลิ่นเสียงเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จที่จะนำพาสิ่งที่ดีมาให้เราได้อย่างง่ายดายชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่แต่เป็นอะไรที่ยากๆมักจะได้รับการมอบหมายงานที่ยากๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรืองานที่คุณมีความรู้สึกว่าเรามีความไม่ค่อยถนัดทำให้หงุดหงิดอยู่ไม่น้อยแต่คุณก็จะพยายามทำให้มันสำเร็จ ได้อย่างที่คุณเองปรารถนา ชาวลัคนาราศีพิจิกคุณมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนอย่างที่ผมได้บอกไปแล้ว ดาวอังคารโคจรตรงนี้เนี่ยอยู่ในเรือนลาภะก็จริงแต่ให้ระวังปากเสียงหรือความไม่เข้าใจในเรื่องของเพื่อนฝูง บางทีไอ้เพื่อนฝูงเรานี่แหละครับที่มันปากไม่ดี นะฮะเจียป้าบ่อสื่อกินอิ่มแล้วพูดมากไงพูดอะไรไม่เข้าหูคุณน่ะทำให้รู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้ไม่ค่อยพึงพอใจอยู่เหมือนกัน ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นถือว่าเดือนนี้เสมอตัวนะครับไม่ได้มีเงินเก็บอะไรมีรายจ่ายอยู่แต่ก็มีรายรับเข้ามาทำให้รายรับรายจ่ายมันไปกันได้แต่ไม่เหลือเงินเก็บ รู้สึกว่าชาวลัคนาราศีพิจิกจะให้ความสำคัญและก็หงุดหงิดกับมันอยู่ไม่น้อยเกี่ยวกับเรื่องของ รายรับรายจ่ายที่ไม่ค่อยสัมพันธ์กันตรงนี้ ในเรื่องของความรักนะครับดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับน่าจะเป็นอะไรที่คุณเองนั้นต้องให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้เหมือนกันใครที่เป็นคนโสดมักจะไปเจอกับความรักที่ทำให้กูคิดแล้วแม่งเอ้ยคุยดีหรือไม่คุยไม่คุยน่าจะดีกว่า รู้สึกว่านำความทุกข์ใจมาให้มากกว่าส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับจะมีโอกาสได้พูดคุยปรับความเข้าใจกันแต่ก็ยังดูเหมือนกับห่างๆเหินๆกันไม่ค่อยได้เจอกันอยู่ดี สุขภาพร่างกายเป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกก็ต้องระวังในช่วงเดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด สุขภาพร่างกายนั้นรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเหมือนเคยรู้สึกตัวเองนั้นไม่ค่อยกระปรี้กระเป๋าอาจจะออกกำลังกายน้อยเกินไปหรือบางครั้งแล้วไปเครียดๆกับเรื่องรอบตัวทำให้ไม่ค่อยแฮปปี้นั่นเอง แต่สุดท้ายท้ายสุดตรงนี้อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกว่า เดี๋ยวนะครับช่วงกลางๆเดือนกรกฎาคมดาวการงานก็เดินย้ายราศีเข้าตำแหน่งมหาจักรแล้วก็เรือนสุภะ กลางๆเดือนกรกฎาคมไปแล้วงานจะลงตัวขึ้นอย่างแน่นอนขอให้โชคดีนะครับอย่าลืมกดติดตามดูดวงดีบายทีวีและทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิงเอาไว้ด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเงินทองไหลมาเทมาไปก่อนสวัสดีครับ